สวัสดีเพื่อนๆทุกคน ช่วงนี้อยู่กับช่วงฝึกวาดลายไทย ตอนนี้ถึงช่วงขั้นตอนการบากลายเป็นอย่างไรไปดูกัน แบบง่ายๆครับ ขั้นตอนแรกวาดตัวเหงา เมื่อได้ตัวเหงาแล้วนะครับ ผมจะทำการบากสามจุดคือจุดนี้ จุดนี้ แล้วก็จุดนี้ โดยหลักๆจะมีอยู่สามแบบครับ คือแบบที่หนึ่ง เป็นในลักษณะ แบบที่สอง แบบที่สาม เดี๋ยวเราจะมาลองวาดในตัวเงานะครับ ผม ผมจะใส่ทั้งสามแบบนี้เลย อ่ะ เริ่ม จุดนี้ ผมจะใส่เป็นตัวนี้ อ่ะ บากที่หนึ่ง บากที่สอง ผมจะใส่เป็นหมายเลขสอง อ่ะ หมายเลขสอง บากที่สาม หมายเลขสาม เรียบร้อยครับ แล้วก็ใส่ไส้ ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วระหว่างนี้เราก็สามารถใส่บากเล็กเข้าไปได้ ครับ การบากก็จะประมาณนี้นะครับ มีประมาณสามแบบ ก็สามารถเลือกใช้ได้ตามจินตนาการนะครับ ไม่มีขอบเขตหรือขีดจำกัดนะครับ ตามความเหมาะสม เดี๋ยวไปฝึกวาดก่อนครับ โอเค